สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม สวัสดีครับผมเสียรุ่งครับผมเพจคนธรรมดาก้าวสู่อสังหา ร้อยล้านนะครับ วันนี้นะครับหลังจากที่ห่างหายกันมานานสัก ห้าหก วันนะครับ เดี๋ยววันนี้เรานะครับ มาเจอกันไลฟ์สดหน่อย วันนี้ผมมีสอน private นะครับ สอน private ช่วงนี้พักเที่ยงก็เลยอยากจะมาแบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆให้กับ เอฟ ซี ของเรานะครับ ในหัวข้อที่ว่าสองสิ่งที่ทำให้คุณไปต่อได้นะครับทุกคนต้องรู้สองสิ่งนี้
สวัสดีครับผมเสียรุ่งครับผม ไปต่อได้นะครับ
มันมืดมืดไปไหมเอฟ ซี อ่าเดี๋ยว
ต้องรู้สองสิ่งนี้
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมเปิดม่านก่อน
มันมืดมืดไปไหม เอฟ ซี อ่าเดี๋ยว สองสิ่งนี้
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมเปิดม่านก่อน โอเค สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาขอแชร์นะครับ ประสบการณ์นะครับสองสิ่งที่ทำให้คุณนะครับ
โอเคสวัสดีครับสวัสดี ครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาขอแชร์นะครับ
สามารถไปต่อได้ครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีสองสิ่งนี้แล้ว เราจะไปต่อยากลำบากครับนะก็เลยแบบว่าเอออยากจะเอามาฝากกับพวกเราเพื่อเอาไปปรับแล้วก็ใช้เป็นแนวทางที่เราอยากจะเป็นเจ้าของโครงการนะครับ หนึ่งหลังสองหลังก็ว่ากันไปนะครับเป็นไงครับเสียงชัดหรือเปล่าทีมงานดูให้หน่อยอ่าเสียงชัดพอดีค่ะโอ้ขอบคุณมากครับฉะนั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยเดี๋ยวพอดีเดี๋ยวนักเรียนจะมาพอดีตอนนี้ไปกินข้าวอยู่นะครับฉะนั้นเรามาดูเลยสิ่งแรกที่จะทำให้คุณไปต่อได้ นั่นก็คืออะไรครับผม รู้ไหมครับอะไรปัจจัยหลักเลย ก็คือ งบประมาณ เนี่ยครับงบประมาณหรือเงินนั่นแหละนะครับ นะ หรือเงินนะครับฉะนั้นก็คือ ตัวนี้เป็นตัวสำคัญนะครับในการที่ว่าเราจะทำโครงการหรือว่าทำธุรกิจอะไรก็ช่างนะครับ งบประมาณนะครับ เป็นตัวสำคัญฉะนั้นเราจะต้องเป็นไงครับต้องเตรียมความพร้อมให้ได้นะครับว่าเราจะต้องมีงบประมาณในการซื้อที่ครับเท่าไหร่นะครับ ค่าพัฒนาที่ดินเท่าไหร่ขยายน้ำเท่าไหร่ขยายไฟเท่าไหร่ค่าภาษีเท่าไหร่นะครับแล้วค่าก่อสร้างเท่าไหร่นะครับ การทำถนนการวางท่อเท่าไหร่นะครับพวกนี้นะครับเราจะต้องมาวางแผนงบประมาณนะครับ ให้พร้อมซะก่อนก่อนที่เราจะเริ่มต้นนะครับสร้างบ้านขายเป็นไงครับ เพราะว่าการที่เราจะเริ่มต้นสร้างบ้านขายหรือว่าทำโครงการเนี่ยครับมันจะต้องมีงบประมาณนะครับอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าเราจะไปเอาที่ของคนอื่นมาสร้างก่อนเราก็ไม่ต้องไปจ่ายแค่ค่าที่แต่ค่าก่อสร้างค่าพัฒนาค่าโอนค่าอะไรอื่นๆจีปาถะเราจะต้องมีเหมือนเดิม โอเคไหมครับ ไม่ใช่ว่าเราเนี่ย จะไม่มีเงินเลยสักบาทนะครับแล้วมาทำเนี่ย ความเป็นไปได้เนี่ยมันก็ยากแต่ถามว่ามันมีวิธีไหมมันมีแต่ว่ามันจะวิ่งหน้าวิ่งหลังวิ่งซ้ายวิ่งขวาเพราะอะไรไหมเพราะว่าเรานะครับไม่รู้จักการเตรียมพร้อมข้อหนึ่งไว้นะครับ ฉะนั้นข้อหนึ่งเราเลยจะต้องเตรียมความพร้อมไว้นะครับ ที่จะทำโครงการบ้านสักหนึ่งหลังครับ ฉะนั้นเราอย่าไปทำก่อนแล้วก็ค่อยไปหาเงินแล้วก็วิ่งหน้าวิ่งหลังตรงนี้จะพอหลกตรงนี้จะ น่าจะไปได้เดี๋ยวมันจะเหนื่อยให้เราวางแผนก่อนนะวางแผนว่า บ้านหนึ่งหลังเราจะซื้อที่ดินเท่าไหร่ค่าก่อสร้างเท่าไหร่ค่าน้ำค่าไฟที่เราจะต้องไปพัฒนาค่าถมเท่าไหร่ค่าแบ่งแยกเท่าไหร่ ประมาณนี้ฮะฉะนั้นเราต้องเตรียมความพร้อมตรงนี้ก่อนนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่เตรียมพร้อมตรงนี้เนี่ยเราจะไปต่อเนี่ย ยากมาก โอเคไหมฮะอันนี้คือข้อหนึ่งคือเราจะต้องเตรียมเรื่องงบประมาณหรือเงินไว้ให้พร้อมนะโอเคไหม อันที่สอง อ่าไปกันเร็วเลยอันที่สองก็คือ ทีมงาน ทีมงาน เพราะว่าเรื่องงบประมาณเนี่ยว่าเราจะขยายไป เราจะขยายสร้างหนึ่งหลังสองหลังสามหลังเนี่ยหรือว่ามีลูกค้ามาซื้อแล้วเนี่ยเรามีเงินที่จะสร้างแค่หนึ่งหลังแต่ลูกค้าเนี่ย ซื้อสองหลังจองแล้วเนี่ยเราจะหาเงินที่ไหนมาซื้อเราจะต้องวางแผนพวกนี้ไว้ด้วยนะครับ ข้อหนึ่งผ่านไปอ่า เรามาดูข้อสองเลยจะต้องมีทีมงาน มีทีมงานเนี่ย ตั้งแต่เป็นไงครับต้องมีช่างก่อน <coughs> ต้องมีช่างก่อนนะครับมีนายช่างมีช่างนะครับ พอมีช่างเสร็จปุ๊บบางคนก็จะมีฝ่ายขายถ้าเกิดว่าเราทำเป็นโครงการใหญ่ๆหน่อย <coughs> เราก็มีฝ่ายขายแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีฝ่ายขายเราก็เป็นคนขายเองก็ได้อย่างเหมือนผมเนี่ยนะผมก็เป็นนะครับฝ่ายตรวจสอบช่าง แล้วก็ฝ่ายขายนะหรือบางคนก็จะมีฝ่ายพวกเป็นไงฝ่ายดำเนินงานเอกสารนะฝ่ายควบคุมการก่อสร้าง พวกนี้เราจะต้องมีนะครับ ถ้าเราจะไปต่อได้นะครับบางคนจะมีโครงการที่หนึ่งโครงการที่สองโครงการที่สาม ถ้าเราไม่มีทีมงาน พวกนี้เนี่ยมันจะไปต่อยาก เราก็จะทำแค่หลังหนึ่งสองหลังค่อยๆทำไปของเราเนี่ยแต่ถ้าเราอยากจะทำแบบ ศักยภาพของเรามันไปได้เราจะไปต่อแล้วเนี่ยนะหลังสองแล้วหลังสามแล้วโครงการสองโครงการสามไปแล้วเราจะต้องมีพวกนี้พวกทีมงานเข้ามาช่างชุดเดียวก็อาจจะไม่พอก็อาจจะเป็นไงก็ต้องมีช่างสองชุดนะ มีสองชุดไม่พอมีสามชุดนะลูกค้ามาซื้อเพิ่มนะครับเราก็ต้องไปหาช่างมาเพื่อที่จะเป็นไงครับให้มันทันกับงานกับความต้องการของลูกค้าเพราะว่าลูกค้าเนี่ยบางคนเนี่ยถ้ามาซื้อแล้วเนี่ย จะต้องการว่าให้สร้างเสร็จ เลยอย่างนี้นะฉะนั้นเรากลายเป็นว่าเป็นไงครับมันเลยจะต้อง มีความพร้อมในเรื่องพวกนี้เรื่องเงินแล้ว เรื่องทีมงานแล้วเห็นไหมฮะถ้าเราไม่มีความพร้อมในสองด้านนี้เลยเนี่ยคือเราจะเหนื่อยนะอย่างของผมทำอยู่ที่แวงน้อยอ่าพอทำอยู่ที่แวงน้อยเสร็จปุ๊บผมไปทำที่เมืองพลผมก็ต้องไปวางทีมงานเรื่องงบประมาณด้วยอยู่ที่เมืองพลครับถ้าเราผมไม่วางไว้เป็นไงครับเอาช่างที่แวงน้อยไปวิ่งไปทำเมืองพลเอาเมืองพลวิ่งมาทำแวงน้อยลูกค้าคนนี้ก็จะเอาลูกค้าคนนู้นก็จะเอากลายเป็นว่า ไปไม่ได้ไปต่อไม่ได้ลูกค้าก็ไปซื้อโครงการอื่นไปเลยเขาก็ไม่อยากจะซื้อโครงการเราเพราะว่ามันไม่เสร็จไง อย่างของผมเนี่ยนะแวงน้อยเราก็สร้างไปนะจะขึ้นหลังสามแล้วแวงน้อยสร้างไป นะเพราะว่าเครดิตลูกค้าเราตรวจสอบแล้วโอเคนะ เมืองพลนะเห็นไหมเรา ลูกค้า โอเคแล้วตอนนี้ดำเนินการไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเห็นไหมเราก็ต้องเตรียมที่จะขึ้นหลังสองต่อไปอีกหลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จเห็นไหมมันก็จะถ้าเรามัวแต่ว่าเราไม่วางแผนเรื่องทีมงานเรื่องงบประมาณมันก็จะวิ่งหน้าวิ่งหลังวิ่งซ้ายวิ่งขวากลายเป็นว่าเราเหนื่อยพอเหนื่อยแล้วเราก็ไม่สนุกกับงานหรือว่าเราก็ไปต่อยาก ลำบากแบบนี้ฉะนั้นหรือบางคนเนี่ยมันมีโอกาสที่แบบว่าดีๆเข้ามาหาเราว่า เขาต้องการที่จะให้ที่เราเนี่ยมาพัฒนาก่อนแล้วค่อยจ่ายทีหลัง แต่เผอิญถ้าเราไม่มีงบประมาณ ไม่มีทีมงานเราก็อาจจะพลาดโอกาส ดีๆแบบนั้นไปก็ได้นะครับฉะนั้นนะครับฝากนะครับตอนเที่ยงฝากไว้สองเรื่องครับหนึ่งงบประมาณนะครับสองทีมงานนะครับ สองสิ่งนี้ ที่จะทำให้คุณไปต่อได้หรือทำให้โครงการของคุณ ไปรอดได้ต้องมีสองสิ่งนี้ครับโอเคนะครับฝากไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับ เอฟ ซี ทุกท่านครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม